สวัสดีครับ Thammasorn MTB Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูตลาดนัดนะครับ ช่วงเย็นตลาดนัดอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา ก็แวะซื้อได้นะครับ ตลาดนัดนะครับ ตรงข้ามกับโรงเรียนเสลภูมินะครับ หลังแดงนะครับ ตรงข้ามกับโรงเรียนเสลภูมิหลังแดงเข้ามาจับจ่ายซื้ออาหารการกินได้นะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตอนเย็นนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาซื้อกับข้าวได้นะครับ ที่ตลาดอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาซื้อมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ Thammasorn MTB Channel พาทุกท่านมารีวิวตลาดนัดอำเภอเสลภูมินะครับ ตลาดนัดอำเภอเสลภูมิอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมินะครับ ตรงข้ามกับโรงเรียนหลังแดงนะครับ มาซื้อมาจับจ่ายกับข้าวได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ มาซื้อได้นะครับ ตลาดแห่งนี้ช่วงเย็นนะครับ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้
ก็อย่าลืมกด
ก็อย่าลืมกดไล
ไลค์กดแชร์กด
ค์
subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ได้ไม่พลาดคลิปของเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะพาไปดูตลาดแห่งไหนนะครับ เชิญรับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ